สี่สาว Blackpink ตกคนดังอีกแล้ว คอนเสิร์ตล่าสุดซุปตาร์หนุ่มถึงขั้นพาลูกไปดู สื่อต่างประเทศรายงานว่าคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ของสี่สาว Blackpink ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา กลายเป็นไวรัลในโลกทวิตเตอร์ของสหรัฐ เมื่อมีคนพบเห็นทอม เบรดี้เดินทางมาชมคอนเสิร์ตด้วย โดยผู้ใช้แอคเคาท์ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้แชร์รูปภาพดังกล่าวด้วยแคปชั่นสั้นๆว่าเจอทอม เบรดี้ที่คอนเสิร์ตขายบัตรหมดเกลี้ยงของวง Blackpink ก่อนจะกลายเป็นไวรัลด้วยยอดรีทวิตกว่า ห้าพัน ครั้ง จนตัวของทอม เบรดี้ยังต้องรีทวิตตอบกลับไปว่า นี่เป็นภาพที่พ่อพาลูกสาวและเพื่อนๆ ไปดูคอนเสิร์ตดังที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมา ซึ่งทั้งนี้เว็บไซต์บิลบอร์ดรายงานว่าเขาเป็นผู้ปกครองของวิเวียนลูกสาววัย สิบ ขวบและแก๊งเพื่อนๆ มาชมคอนเสิร์ต โดยลูกสาวของเขาเป็นแฟนตัวยงของดนตรี K-POP และชื่นชอบสี่สาว Blackpink เป็นอย่างมาก